พี่ตรงภูลก็สวัสดีครับพี่รุ่งนภาครับผมขอบคุณดวงใจ13ดวงนะครับกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับผมน้องสาลาวน้องครับผม,มพี่เทวดาก็สวัสดีน้องสาลาวครับน้อง มีลงก็ลงครับผมไม่มีก็อยู่ครับผมพี่เป็นจนันก็สวัสดีพี่สุนทรนะครับเขาไปต่อก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีพี่ไมายครับผมนอนแล้วหรือยังเลยยังเลยครับผมไปย่านเฮิ<อ> <faut> กีรัตก็สวัสดีพี่ไม้นะครับผมครับพี่เทวดาพี่เทวดาสวัสดีคุณอมรจ้าหนุ่มวา,ายเลยจ้านะจ๊ะ สวัสดีครับพี่ต้อยครับผมน้องสาราก็สวัสดีพี่ออนจันนะครับสวัสดีพี่ออนจันครับพี่ไก่ก็รักตัวเองก่อนรับอีกตาสว่างแล้วพี่แมวก็สวัสดีพี่อมรครับผมพี่รัดสูบกาแฟแล้วครับผม <c oughs> หลายบ้านก็ฝนตกเนาะเน็ตก็ค่อนข้างลำบากครับผมก็เนาะ่อยเป็นค่อยป้าและแล้วก็น้องสาวเราก็สวัสดีครับพี่เทวดาครับผม ที่เขใจจนออพรังผมงาเป็นก็สวัสดีพี่รัตนพรสวัสดีครับพี่รัตครับผมน้องไม่เห็นเลยเด้อขอตัวส่งงานตอบเม้นก่อนจ้าขอบคุณครับูม ขอบคุณพี่ติงนะครับผมทางนี้วันนี้ไม่นะผมไม่ได้ไปปักที่ตรงนั้นนะครับผม <laughs> น้องกาฟิวสวัสดีครับคุณแม่เอ็นครับผมพี่รต ต้องไปศึกษาดูอีกรอบครับผมยังไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเลยครับช่วงนี้พี่รุ่งรพาก็สวัสดีพี่ไหม่ครับผมอะไรว ฉัันนนเรร้เลาตพี่เบนาัดก็ส่งแรงใจครับพี่เบนาดสวัสดีนะครับคุณเทวดานะครับปผมพี่อันพี่เป็นจันครับผมไม่รู้ว่าปักหมุดเขาจะยังไงเนาะครับผมสวัสดีพี่แววสิริลักษณ์ครับมาค่ะน้ำลำไยเป็นคอนโดค่ะ เป็นตาไปนั่มอยู่สิดไปแต่ว่าถ้ามีผมกดให้อยู่เนะเวลาเวลาผมเข้าไปเกือบมาไม่ถึงหลับแปทุกคนทานข้าวหรือยังครับทางนี้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมเก่าเหลาต้มพี่ก็เลยได้ทำงานต่อ สวัสดีครับผมหลับไวจ้าช่วงนี้อากาศดีสวัสดีน้องลิมอนครับพี่มะนาวสวัสดีน้องเลิมอนสวัสดีพี่รัฐพี่รัฐสวัสดีน้องเลิมอนครับพี่ตันติก็ขึ้นไลค์ครับผมถ้าอย่างนั้นก็น่าจะได้ขึ้นนานแล้วเนาะ <c oughs> ไม่ไหวครับผม พี่เทวดาก็สวัสดีนะครับพี่ใบนาครับปมน้องซาลาวสวัสดีพี่ใบนาครับพี่เทวดาสวัสดีทักทายนะครับคุณสุจิครั้งนี้บอยอมแล้วครับปม้มนาะพี่ไก่ก็เอดเทวดาครับปุ้มพี่ไก่ต้องพาไปถอนหนักๆถอนอะไรถอนหญ้า <laughs> พี่รานก็สวัสดีครับตอนนั้นอยู่เซียงกงบางนาอยู่เนาะตอนนั้นก็ออกจากห้องน้องๆไปพักผ่นแล้วครับผมนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆ นะครับพี่เทวดาสวัสดีครับทักทายพี่รัชดาพ่นะพี่เทวดาก็กดกดนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้จ้าน้องสาวลาวคบปาผมปิม่บราน ตีสามไปเลยอไปทำอะไรช่วยเก็บต๊ะก็ลืมพี่พิลภทัทก็สวัสดีครับมาเดนทานข้าวกับงานเพ้นข้าวผัดกับพ่าหมูไข่ดาวครับสวัสดีพี่ดวงดาวครับผมครับผม น้องๆไปพักผ่อนแล้วครับผมนะสำหรับคำคืนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆองัปเดตเองครับต้องอัปเดตตลอดครับให้ให้ทันเหตุการณ์เนาะสวัสดีน้องไหม่นะครับผมพี่รุ่งนภาก็สวัสดีคุณสุจิตราครับ เท่าไหร่ถึงจะมีเหียญไม่แน่ใจเลยครับผมยังยังไม่เห็นมีใครมาบอกเลยเนาะพาน้องโสพูนเราต้อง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 ได้หัวใจตืุระสารใต้ครับผม ก่อนที่จะรักคนอื่นพี่เทวดาสวัสดีพี่แสงจ้าหนูว่ายนะจ้าจุงกะครับพี่ไวนานนะครับผมพี่รักสวัสดีคุณปอปลาครับมาเพิ่มพลังบวกจะน้องโสภโูนขอให้มีความสุขขอกลับก่อนนะครับทุง ดีพี่ไข่ครับพี่พรานก็ทักทายนะครับพี่อมอนพี่พรานสวัสดีครับผมพี่กาพี่มาบอกพี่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 อมอนร้องรองจะนอน การทิพก็สวัสดีนะครับพี่ติงครับพี่ไม่ก็ทองคุนทองคุณสวัสดีครับคุณ